กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดกับการอบรมหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super แอล บี เอ ซึ่งตลอดระยะเวลาของหลักสูตรค่ะ จะมีการเชิญวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในสาขาวิชาชีพต่างๆ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับทราบนะคะ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในการบริหารธุรกิจของตนเองให้ประสบความสำเร็จ รายละเอียดในสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่ หนึ่ง รับฟังการบรรยายเรื่อง Macro Perspective กติกาการค้าระหว่างประเทศภายใต้ Gatt และ WTO โดยศาสตราจารย์ดรศักดาธนิตกุล อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า ภายใต้ระเบียบเศรษฐกิจโลกมีเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลหลัก ระบบเบรตันวูดส์คือระบบเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่ถูกกำหนดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีการจัดประชุมกันขึ้นที่เมืองเบรตันวูดส์รัฐนิวแฮมป์เชียร์ สหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ระบบนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์ทางการเงินและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เพื่อสร้างเสถียรภาพทางการเงินโลก ป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ และส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่เสรียั่งยืน สิ่งที่สำคัญในทางกฎหมาย คือความตกลงระหว่างประเทศ ได้แก่ หนึ่ง การจัดตั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งกำกับดูแลระเบียบการเงินของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบอัตราแลกเปลี่ยน ไอ เอ็ม เอฟ จะควบคุมระเบียบเศรษฐกิจเกี่ยวกับการเงินระหว่างประเทศภายใต้ความตกลง สอง ธนาคารโลกหรือ World Bank ซึ่งจะเน้นเรื่องการลงทุน และมีศูนย์ระงับข้อพิพาทที่เรียกกันว่าศูนย์ระหว่างประเทศเพื่อระงับข้อพิพาททางการลงทุน หรือ อี ซี เอส ไอ ดี มีหน้าที่หลักในการระงับข้อพิพาทระหว่างนักลงทุนต่างชาติ และรัฐบาลของประเทศเจ้าภาพที่นักลงทุนได้ทำการลงทุน ซึ่งมีผลผูกพันทันทีและใช้บังคับได้ สาม การจัดตั้ง Gatt หรือความตกลงทั่วไปว่าด้วยภาษีศุลกากรและการค้า เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการค้าเสรีระหว่างประเทศ และลดอุปสรรคทางการค้า เช่น ภาษีศุลกากร และมาตรการกีดกันทางการค้า ภายหลัง Gatt เป็นพื้นฐานที่นำไปสู่การก่อตั้งองค์การการค้าโลกหรือ WTO ตั้งอยู่ที่เมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดผล WTO มีบทบาทสำคัญในการกำหนดกฎเกณฑ์และเงื่อนไขสำหรับการทำ เอฟ ที เอ หรือเสรีทางการค้าให้สอดคล้องกันกับกติกาทางการค้าที่เป็นธรรมและสากล ภายใต้ Gatt และความตกลงทั่วไปว่าด้วยการค้าบริการหรือ Gatt แต่เปิดในระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศที่เป็นสมาชิก ซึ่งการทำ เอฟ ที เอ ต้องลงลึกและกว้างกว่านั้น ก็คือลดภาษีลงไปมากกว่า ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ เช่น เวียดนามจะได้เปรียบไทย เพราะผู้ส่งออกไปผลิตสินค้าในเวียดนาม เมื่อส่งเข้าสินค้าไปยัง อี ยู ก็ไม่เก็บภาษี หรือเก็บต่ำมาก เพราะได้ตามความตกลง เอฟ ที เอ ความตกลงที่เกี่ยวข้องกับการค้าสินค้าภายใต้กรอบของ WTO มีความตกลงที่กำหนดกฎระเบียบและหลักการต่างๆที่ส่งเสริมคุ้มครองการค้าระหว่างสมาชิก ได้แก่ ความตกลงว่าด้วยศุลกากร ภาษีศุลกากรและการค้าหรือภาษีนำเข้า ซึ่งหากส่งสินค้าไปต่างประเทศ แล้วไม่สามารถตกลงกับคู่สินค้าได้เกี่ยวกับอัตราอากร เป็นผลมาจาก Gatt และจะต้องมีการส่งตารางผูกพันให้ WTO ในส่วนสินค้าจากประเทศไทย หากมีสัญญาว่าจะเก็บเท่าไหร่ก็ต้องเป็นไปตามนั้น จะเก็บเกินไม่ได้ ความตกลงว่าด้วยการเกษตร ซึ่งมีหลายประเด็น เนื่องจากสินค้าเกษตรถ้าหากอุดหนุนเพื่อการส่งออกไม่สามารถทำได้ เพราะการค้าระหว่างประเทศจะอยู่บนทฤษฎีในทางเศรษฐศาสตร์ เมื่อไปอุดหนุนทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบความตกลงว่าด้วยมาตรการสุขอนามัย และสุขอนามัยพืช เช่น ถ้าส่งเนื้อไก่เข้าตลาดญี่ปุ่นและยุโรป ต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากล ทั้งเรื่องสารบางอย่างที่สะสมในไก่และโรคสัตว์ ความตกลงว่าด้วยอุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้า ซึ่งอุตสาหกรรมเหล็กของไทยเจอจีนนำเข้ามาเยอะมาก และสินค้าอื่น วิธีช่วยเหลือก็คือมาตรฐานบังคับสินค้าอุตสาหกรรมต้องมีมอกจึงจะขายได้ความตกลงว่าด้วยสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม แม้จะเป็นการค้าเสรี แต่ไทยยังแข่งขันกับเวียดนามกับจีนไม่ได้ ความตกลงว่าด้วยชิ้นส่วนยานยนต์ อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศไทยใหญ่และเข้มแข็งมาก แต่เข้าสู่ยุค อี วี ทำให้ต้องมีการปรับตัวอีกครั้ง ความตกลงว่าด้วยการทุ่มตลาด อุตสาหกรรมเหล็กกำลังเผชิญปัญหามาก เพราะเหล็กจากประเทศจีนทะลักเข้ามายังประเทศไทย เมื่อลดราคาก็ต้องทุ่มตลาด ซึ่ง WTO มีเทคนิคในการทำการทุ่มตลาด เช่น ขายในประเทศ หนึ่งร้อย บาท แต่เมื่อส่งออกขาย แปดสิบ บาท ความตกลงว่าด้วยแหล่งกำเนิดสินค้า ซึ่งมีความสำคัญมากใน เอฟ ที เอ การออกใบอนุญาตนำเข้า มาตรการอุดหนุนและมาตรการตอบโต้มาตรการปกป้องและมาตรการส่งเสริมเพื่อเป็นเซฟการ์ดให้กับสินค้า การค้าบริการเช่นธุรกิจประกันภัยอยู่ในภาคส่วนของ Financial Service เป็นการเปิดตลาดให้มีการเข้ามาแข่งได้ ความตกลงเกี่ยวกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวกับไทย คือกรณีที่ไทยบังคับใช้สิทธิบัตรยารักษาโรค เอช ไอ วี เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่มีการติดเชื้อจำนวนมาก กระทรวงสาธารณสุขจึงจะบังคับใช้สิทธิบัตร เพราะบริษัทยาก่อนที่จะขายในเมืองไทยได้ จะต้องมาจดสิทธิบัตรของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาและมีความจำเป็นในการเข้าถึงยา ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อี ยู จะมีการเก็บภาษีคาร์บอนอย่างจริงจัง ในระหว่างนี้ผู้ประกอบการจะต้องเริ่มทำคาร์บอนฟุตปรินท์หรือปริมาณรวมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ เพื่อให้เห็นว่าเป็นบริษัทหรือหน่วยงานที่ปลอดคาร์บอนฟุตปรินท์สินค้าที่ อี ยู จะเก็บภาษีเป็นสินค้าอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยส่งออก หก ประเภท นั่นคืออลูมิเนียม เหล็ก ปุ๋ย ไฮโดรเจน กระแสไฟฟ้า และปูนซีเมนต์ เพราะใช้พลังงานเข้มข้นมาจากการใช้ฟอสซิล ซึ่งไทยต้องลดคาร์บอนฟุตปรินท์ร้อยละ สามสิบ จากที่ปล่อยตามปกติ ตามความผูกพันกับ Paris Convention ซึ่งต้องมีการระบุได้ว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์จากปีไหนโดย อี ยู กำหนดไว้เช่นกันว่าหากสามารถจ่ายคาร์บอนเครดิตในประเทศได้ ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายให้กับ อี ยู แต่ระบบในประเทศนั้นต้องเชื่อถือได้ หลังจากนั้น อี ยู ก็จะมีการขยายไปยังอุตสาหกรรมเม็ดพลาสติก ถ้ามีการใช้กับทุกอุตสาหกรรม สินค้าที่ไทยส่งออกที่จะถูกเก็บภาษีคาร์บอนถึง สี่ ล้านล้านบาทในอนาคต นอกจากนี้ยังจะมีการจัดเก็บภาษีคาร์บอนของประเทศออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ที่จะออกมาตรการตามมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีการประชุมที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ซึ่งโลกก็เริ่มตระหนักว่าสิ่งแวดล้อมมีปัญหา ผลการประชุมได้เกิดปฏิญญาที่มีชื่อว่าริโอเดจาเนโรว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนา และมีแผนพัฒนาว่าด้วยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีกรอบอนุสัญญาประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดขึ้น มีผลบังคับใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และหนึ่งในนั้นที่สำคัญคือการค้ามีองค์กรพิจารณาอุทธรณ์ มีอำนาจในการตัดสินว่าประเทศสมาชิกใดทำผิดความตกลงหรือไม่ ส่วน WTO มีผู้ตัดสิน หากคู่กรณีไม่พอใจก็จะอุทธรณ์ไปที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ซึ่งองค์กรพิจารณาอุทธรณ์มีทั้งหมด เจ็ด คน เป็นนักกฎหมายที่เก่งสุดจากทั้ง เจ็ด ทวีป มีเหตุการณ์สำคัญหนึ่ง คือการจัดตั้ง WTO ขึ้นมาแทน Gatt ในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ความตกลงจัดตั้งได้เปลี่ยนจากการใช้ทรัพยากรอย่างเต็มที่ มาใช้แบบดีที่สุด เหมาะสมที่สุด ซึ่งก็หมายถึงจะต้องใช้ทรัพยากรโดยคิดถึงเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน และต้องมุ่งแสวงหาการปกป้อง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของระบบ Bretton Woods สำหรับหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่ หนึ่ง มีดรสุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตรเพื่อการพัฒนาด้านธุรกิจ โดยใช้กฎหมายและเทคโนโลยีมาเป็นหลัก ในการให้ความรู้ช่วยส่งเสริม แก้ปัญหาให้การดำเนินธุรกิจประสบผลสำเร็จ